เลือกทนายได้ถูกโฉลกมากค่ะ ทั้งทนายและลูกความ ก็โดนคดีหมิ่นประมาททั้งคู่ จากทนายไปแถว ตัวทนายเองก็รออาญาสองปี อะไรพัดมาให้เจอกัน จุกกรู มันนามาก เพอเพอสองคน ไม่ต้องรอลงอาญานะคะ เข้าห้องขังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมๆกับทนาย ทนายคนนี้ค่าตัวไม่น่าต่ำกว่าครึ่งล้านนะจ๊ะ สุดๆจ้า อยากสู้จนสุดซอย ทั้งที่ก็รู้อยู่ว่าแพ้ แทนที่จะจ้างทนายไปหาเงินมาจ่ายค่าเสียหายให้กับโจทก์แบบผู้ใหญ่บ้าน มันจะจบสวยดีกว่านะ อยากได้แสงต้องไปออกโหนกระแส แล้วก็เล่าเรื่องที่ผ่านมาว่าเกิดอะไรขึ้น ว่าแลกอย่างไง ศาลเขาไม่ได้ตัดสินที่ทนายดังหรือไม่ดังนะคะ เขาตัดสินที่ความถูกต้อง พยานหลักฐาน ข้อเท็จจริง ซึ่งฝั่งโจทก์อย่างผู้ใหญ่บ้าน ทนายเขาหนาแน่นมาก และทนายของผู้ใหญ่บ้านเขายังบอกอีกว่า คดีนี้นับรวมจากคดีแรก เป็นไงเนาะจะได้เลี้ยงลูกต่ออยู่ในคุกหรือเปล่า ลูกคงได้ไปอยู่กับพ่อก็งานนี้ล่ะค่ะ มันอยู่ที่หลักฐานที่เขาบอกไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะอีกฝ่ายทำอะไรเขามีหลักฐานหมดนะ ขอขำแบบมีสติ ขอเม้นแบบมีสติ ขอสอดแบบมีสติ เพราะทนคนนี้สุดมาก เรื่องแบบนี้ ให้นางเปลี่ยนทนายไปเรื่อยๆ เงินนางเยอะ เปลี่ยนไปเรื่อย เดี๋ยวมันก็หมดเองนั่นแหละเงิน แทนที่จะเอาเงิน มาจ่ายค่าเสียหายที่เขาเรียกไว้ห้าล้าน จะได้จบๆ อันนี้เอาเงินไปละลายน้ำเล่น เพราะฟังคำยุจากไอ้ผัวเด็ก ที่บอกให้เปลี่ยนทนายไปเรื่อยๆ หวังจะชนะ ถ้ามันจะชนะ มันคงชนะไปตั้งแต่คดีของอีกี้แล้วล่ะ แต่ที่มันแพ้ เพราะทุกคนเขามีหลักฐานหนาแน่น และศาลเขามองว่า ใครมีหลักฐานจริง ใครผิดจริง ในเมื่อเธอเป็นคนพูดใส่ร้ายเขาจริง ว่าเขาเป็นเกย์เป็นกระเทย ทั้งที่เขาก็ไม่ได้เป็น หน้าที่การงาน เขาเป็นคนมีชื่อเสียงโด่งดัง เธอใส่ร้ายป้ายสีเขาแบบนั้น เขายอมเสียหาย ชื่อเสียงเขานะ เอาไว้ทำเงิน เอาไว้ทำงาน ไม่ได้เอาไว้มาตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเล่น เหมือนมาลีกับลิเก ถ้ารู้ตัวว่าผิด ไม่ต้องเปลี่ยนทนายเยอะแยะมากมายขนาดนี้ แค่เอาเงินไปจ่ายเขามันก็จบ ขนาดสองคนยังถอย นับประสาอะไรทนายคนที่สาม เอาง่ายๆ ดูคดีของลุงพลได้เลย ตอนจบเป็นยังไง มันไม่เกี่ยวกับทนายหรอก จ้างมาเป็นร้อย มันขึ้นอยู่กับหลักฐาน ถ้างั้นเขาจะว่าศาลเหรอจ๊ะ ทำอะไรไม่คิด นางไม่หาข้อมูลทนายที่นางจะจ้างเลยเหรอ ทุกวันนี้โลกโซเชียลมันเข้าถึงทุกอนูของมนุษย์เลยนะ ละครเรื่องนี้จะจบไงวะ รอลุ้นผลพังพังแพนิค รอสมน้ำหน้ากี่ล้านคนดี หลักฐานเต็มโซเชียล ทำเอง สร้างเอง พูดเองทั้งนั้น เชื่อว่าเสียงในหัวทุกคนเป็นเสียงเดียวกันหมด ใครๆก็รู้ว่าใครคนนี้เป็นยังไง ที่คนที่หนึ่งคอมเมนต์ ก็น่าตลกดูนะ ในโพสต์ทนายนี่แหละ จ้างเลย แพงหน่อยนะ แต่จะชนะหรือเปล่าก็อีกเรื่อง ทนายจกกลูเขารับทุกคดีนั่นแหละ เพราะมันเป็นงานและได้เงิน อาชีพเขาชนะหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง ผิดถูกก็ว่ากันไปตามเอกสาร กฎแห่งกรรม ผลปรากฏชัดเจนแล้ว หล่อให้ผลทางกรรมชัดเจนเหมือนกัน เปลี่ยนขีดคนแล้ว ความจริงก็คือความจริง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับทนายนะจ๊ะ ให้มันจบจริงๆนะจ๊ะเรื่องนี้ ปรบมือจริงๆ เลือกถูกคนแล้วจ้า เหมาะสมกันมาก หมดค่าทนายหนักหน่วงแน่ เป็นล้านก็ไม่อยู่ สำหรับทนายจุกกู้คนนี้ หวานเจี๊ยบ ทนายคนก่อน ทำไมถอนตัว แล้วเงินที่จ่ายไป แล้วก็คือศูนย์เปล่าเหรอวะ อยากรู้จริงๆ อย่าให้มีทนายคนที่สี่นะเว้ย ถ้ามีทนายคนที่สี่ เกรงว่าเงินคงหมดก่อนแน่ หวังว่าคนนี้จะเป็นคนสุดท้ายแล้วนะ เมื่อลูกความมั่น แต่ทนายไม่มั่น ก็เอาให้สุดค่ะ อย่าหยุด อย่ายอมแพ้ โลกนี้มันโหดร้ายจริงๆ มันแพ้ไม่เป็นเลย เปลี่ยนทนายบ่อยเกิน จะเปลี่ยนมาทำไม สู้เขาอีหยิกมั่น นางก็เก่งนะ หาทนายให้เหมือนกับนาง ยกนิ้วให้เลย หาทนายยังไงให้เหมือนกับตัวเอง แพ้ไม่เป็นจริงๆ นางคนนี้ ที่จริงเงินห้าล้านที่จ่ายมา ก็เงินผู้ใหญ่บ้านหาไว้ แถมได้มาก็ตกเป็นของลูกตัวเอง ต่อไปภายภาคหน้า นี่อย่างดื้อดึง จะจ่ายค่าทนาย ทิ้งไปเฉยๆ อารมณ์คนเอาแต่ใจ กลัวจะเสียเท่าไหร่ เสียให้ใครก็ได้ แต่ไม่ใช่มึง ประมาณนี้ ทนายคนไหนที่ว่าความ ให้คนทำ พูดเป็นคนถูก ฟอกขาวเป็นดำ ให้เป็นขาว แล้ววางบาปกรรมด้วยนะจ๊ะสาว สมัยนี้ กรรมดีกรรมชั่ว มันตามทันหมดนั่นแหละ ไม่ต้องหล่อชาติหน้า จากคุณสมบัติ ทนายหวานเจี๊ยบ ค่าทนายก็แพ้อยู่นะ ยังไงก็แพ้ เคยมีไหม ทนายรวมหัวกับคนของตัวเอง หลอกเอาเงินของเมียมาแบ่งกัน หรือว่าเราดูละครมากเกินไป อย่าไปทำข่าวให้เขานะคะ อย่าไปแชร์ ทำเฉยๆ คงเคยเห็นลูกความของทนายแต่ละคน ทนายตั้งโต๊ะแถลงข่าวให้ลูกความบ่อย ออกข่าวตลอด ช่วงจ้างทนายทำคดี อดีตดาราเคยดังสองคน ช่วงนี้ข่าวเขาเงียบมาก ไม่มีใครทำข่าว ไม่ดังไม่ปัง ไม่มีใครเล่นข่าวเขา ก็เลยไปเกาะทนาย หวังให้ทนาย ช่วยแถลงข่าวให้บ่อยๆ เขาคงอยากเป็นกระแส ตอนนี้เปิดไปทุกเพจ เจอแต่ข่าวโตเกียวมิวสิกเปิดฤดูกาลแบบปังเวอร์ อ้าว ก็คนนี้ไม่ใช่เหรอ ที่มีข่าวออกมาเมื่อต้นปีนี้ว่า ร้องไห้ในศาลแพ้คดี โดนใส่กุญแจมือ คุมตัวลงคุกใต้ถุนศาลมาแล้ว แล้วยังจะกล้าจ้างอีกเหรอ ทนายบอกหวานเจี๊ยบ ยังไงก็แพ้ แต่ได้เงินค่าจ้างเต็มๆ ไอ้นี่ฉันไม่เคยชอบมันเลยนะ ไม่รู้นางไปขุดมาได้ยังไง ได้ทนายใหม่แล้วไปโหนกระแสเหอะ พี่หนุ่มจะได้ซักเอาข้อมูลให้ชาวบ้านเขารับรู้ ก็อย่างว่าเลือกอะไรก็เหมือนตัวเอง หาเอาแบบไหนก็ได้แบบนั้น หาทนายก็ได้เหมือนตัวเอง หลอกลวงไปทั่ว หลอกลวงทุกวัน แต่ยังไงมันก็แพ้อยู่ดี เพราะทนายก็มีคดีติดตัวอีกเยอะ ลูกความก็มีคดีติดตัวเป็นหางว่าว แล้วจ้างมาเนี่ย คิดว่าจะชนะไหม แต่ถ้าเรื่องได้จ่ายเงิน ได้จ่ายแน่ ไม่ต่ำกว่าครึ่งล้านในรอบแรก ค่าจ้างทนายคนนี้ ขอคำแป๊บ มันจะเอาอะไรมาชนะ หลักฐานมันแน่นขนาดไหนก่อน